ครับสวัสดีพี่น้องปอปายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพอกับโควิดคือเก่านะครับกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงเช้าเมื่อวันจันทร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สองสามมื้อที่ผ่านมานะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีฝนตกอยู่ในช่วง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อันเนื่องจากมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาอยู่นะครับ ในมื้อนี้บ้านเฮาก็จะมีฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดจากมื้อนี้นะครับจนฮอดมื้อวันที่ สิบสี่บ้านเฮาก็จะมีฝนตกอยู่ในช่วง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับถัดจากมื้อวันที่ สิบสี่บ้านเฮาจะมีฝนหลายขึ้นนะครับอันเนื่องจากมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังแรงขึ้นนะครับบ้านเฮาก็จะมีฝนหลายขึ้นในช่วงมื้อวันที่ สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีฝนตกอยู่หลายสุดครับที่จังหวัดศรีสะเกษวัดได้ ยี่สิบแปดจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับอำนาจเจริญ แปดจุดสี่ มุกดาหาร สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร ร้อยเอ็ดครับ สองจุดสอง มิลลิเมตรนะครับสำหรับประเด็นตกการที่ในเกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาเนื่องจากมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ก็ยังคงปกคลุมที่ทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยอยู่นะครับในวันนี้บ้านเฮาก็จะมีฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีเมฆเป็นส่วนหลายนะครับเมฆหลายที่สุดก็อยู่ทางจังหวัดศรีสะเกษครับสุรินทร์บุรีรัมย์และทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีเมฆหลายที่สุดในเวลานี้นะครับ เราไม่ได้โอกาสเกิดฝนตกจะมีได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีฝนตกบริเวณพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ครับมีโอกาสเกิดฝนทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในวันนี้นะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักได้ในบางบางบางบอนครับฝนตกส่วนหลายก็อยู่ทางตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับบริเวณทางตะวันตกของจังหวัดนครราชสีมานะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักในมื้อนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้คือเก่านะครับ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ถึง ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุด ยี่สิบสามถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเราก็มีโอกาสเกิดฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับไปจนถึงเมื่อวันที่ สิบสี่ ถัดจากเมื่อวันที่ สิบสี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเราจะมีฝนหลายขึ้นนะครับเนื่องจากมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังแรงขึ้นนะครับจังได้พร้อมพี่น้องขอเตรียมตัวไว้นะครับ จังได้พร้อมพี่น้องในช่วงนี้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อพี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกเมื่อสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ที่ไม่ให้สบายดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน